สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะจะพาทุกคนมาดูกวักมรกตต้นนี้นะคะ ต้นนี้กิกกี้ ช่วยคุณแม่เข็มซื้อมา ในราคา เข่งละอันนี้ซื้อแบบยกเข่งเลยนะคะแม่เขาขายเข่งละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท จริงๆที่บ้านก็มีกวักเยอะนะแต่ว่า กระถางนี้นะคะ ตอนที่เจอครั้งแรกเนี่ยหมายถึงว่าตอนที่กิ๊กไปเจอครั้งแรกกิ๊กก็ สงสัยลักษณะของใบค่ะ ลักษณะของใบ ความด่างของใบ ที่แรกเข้าใจว่าเป็นกวักมรกต ด่างยอดทองนะ แต่พอดูไปก็เหมือนกวักมรกตด่างเหลืองนะคะ เลยตัดสินใจอุดหนุนคุณแม่เข็ม เข่งนี้นะคะเพื่อที่จะมา เช็คยอดใหม่ ว่าจะเป็นกวักมรกต แบบไหนนะคะก็เป็นการศึกษาเรียนรู้หาความรู้ไปเรื่อยๆค่ะกิกกี้ก็ ไม่เก่งกวักมรกตยอดทองนะคะ ก็ได้ กระถางนี้นะคะ มาในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะอุดหนุนแม่เข็มค่ะ ส่วนกระถางนี้นะคะ แม่เข็มแถมให้ค่ะทุกคนแม่เข็มบอกว่าเอาไปช่วยปลูกหน่อย เป็นนางกวักใบโพนะคะ แต่ดูแล้วก็มีความด่างนะคะทุกคนที่บ้านคุณแม่เข็มเยอะมากค่ะทุกคน บอกว่าแบ่งให้ไปปลูกเป็นต้นแถมนะคะ ถ้าเอาไปแยกก็จะแยกได้หลายต้นแล้วก็สวยด้วยค่ะ วันนี้ก็มารีวิวกวักมรกต ที่บ้านของเราค่ะ ช่วงนี้ไม่ได้ดูแลกวักมรกตเลยนะคะ โอ้กำลังขึ้น หน่อไม้เยอะเลย